ค่ะอ่ะรับงานคู่กันแบบนี้เหมือนเป็นการต่อยอดกระแสมาจากเวทีมิสแกรนด์อะไรยังไงไหมคะ
ก็ก็ต่อยอดมาอยู่แล้วครับ เพราะว่า Devonte ไปเป็นสปอนเซอร์ของมิสแกรนด์ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้ก็มีรางวัลผู้หญิงในสไตล์ Devonte Men ซึ่งก็คือได้ได้น้องไฮดี้มา
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีงานให้น้องเรื่อยๆครับ ก็อย่างที่เห็นกันก็มีถ่ายแบบแฟชั่นเซ็ต
ค่ะ
และก็มีมีอย่างอื่นอีกเดี๋ยวจะมีอย่างอื่นอีกเป็นงานแสดงแสดงครับ
ที่จะมีเร็วๆนี้อีก
เป็นซีรีส์
อืม
มี เอ็ม วี ด้วยนะ แล้วก็โฆษณาด้วยครับ
ใช่ ก็มีงานต่อเนื่องเรื่อยๆค่ะ
feedback เห็นว่าแบบโอ้โหพอภาพปล่อยออกมานี่คือแบบแฟนๆนี่คือแบบโอ้โหทั้งอิจฉาทั้งแบบคือมันมีความทั้งแบบเซ็กซี่แล้วก็ดูแบบเป็นคู่รักก็แบบโอ้โห
เซตไหนครับเซตไหน
เป็นไงบ้างเซ็ต
เซตไหนครับ
เซ็ตเซ็ตที่ภูเก็ตเลยเออ
<laughs> เป็นที่เป็นที่พูดถึงเนาะเซตภูเก็ต
ภูเก็ต in love ภูเก็ต in love
ฮันนีมูนค่ะฮันนีมูนเป็นคอนเซปต์
อุ้ย
คอนเสิร์ตฮันนีมู
<laughs> คอนเซปต์ของการที่เราไปถ่ายกันเราไม่ได้ไปกันสองคนเนาะพี่กุลเนาะเราก็ไปถ่ายกับทางทีม
น ใช่
Devonte ค่ะแล้วเราเองก็ค่อนข้างให้ความสำคัญกับการทำงานมากๆใช่ไหมคะ
เราไปหลายคนแต่เราก็ถ่ายกันสองคนอยู่ดี
ก็ใช่แต่ว่าเหมือนคอนเซปต์เราได้มาอะไรเงี้ยเราก็อยากจะทำให้ทุกคนทุกฝ่าย
อืม ให้
happy อะไรเงี้ยค่ะใช่ให้ตรงคอนเซปต์ที่สุดค่ะ
อ่าให้ตรงคอนเซปต์ที่สุด ใช่ครับ ก็เลยออกมาอย่างที่ทุกคนเห็นครับว่ามันดูหวานหวานขนาดนั้น
<laughs> ทะเลหวาน
ดูสมจริงมากเลยอ่ะแฟนๆบอกว่ามันดูสมจริงดูเป็นคู่รักจริงๆเลย
อ๋อ แปลว่าเราเก่งนะ
แปลว่าเราทำดีใช่
<laughs> เราทำดี
แปลว่าเราทำดี
แปลว่าเราทำดี
อืม
<laughs> ก็ดีใจที่หลายๆคนชอบค่ะ
ครับ
อืมแล้วเห็นบอกว่าจะมีซีรีส์อย่างที่คุณได้บอกไปซีรีส์พอจะบอกได้ไหมคะว่ามันจะเป็นแนวไหนอะไรยังไงคะ
อื้อหือ
อืมบอกได้ไหมคะ
ผมเนี่ยคันปากมาหลายรอบแล้วผม
<laughs> อยากบอก
ผมอยากบอกอยากเล่ามากเลย แต่ว่าด้วยหลาย ๆ อย่างตอนนี้ยังเปิดเผยไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าซีรีส์เนี่ยจะออกมาเป็นแนวแบบน่ารักมุ้งมิ้งอยู่แล้วครับเท่าที่ผมเห็นมาจากบทนะครับ
อืม
จะน่ารักกับใคร
แล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์หลาย ๆ อย่างในเรื่องนี้
ใช่
อืม
อ่า
อยากให้ติดตามกัน
ก็มีไฮดี้อยู่ด้วย
ใช่ มีหลายๆคนที่ได้มาแสดงด้วยกันอะไรเงี้ย ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะคะ
<laughs> อืม
อย่างมาริมาเองก็ได้มาแสดงด้วยกันด้วยกันเหมือนกันนะคะ
อ่า
ก็อยากให้ทุกคนติดตามว่ามันจะเป็นแบบประมาณไหน แต่ถ้าให้เล่าเรื่องพล็อตเรื่องอะไรเงี้ย อยากให้ทุกคนไปรอลุ้นกันมากกว่าค่ะ ว่าเราจะมาเป็นสไตล์ยังไงอะไรเงี้ย ก็น่ารักมุ้งมิ้งแบบที่พี่กุลบอกแหละค่ะ
ไม่กล้าพูดเยอะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โขมแบบบอกว่ายังพูดไม่ได้ผู้กำกับพี่โขมนะครับ
อ่า มีอะไรถามพี่โขมได้เลยค่ะเรื่องนี้
อยากถามคุณว่าเราอยู่ใกล้ชิดกับไฮดี้เนี่ยเราได้รับพลังบวกจากไฮดี้เยอะไหมคะมีความสนิทสนมอะไรที่แบบ up level ขึ้นบ้างไหมคะ
เออ พลังบวกก็ได้ พลังใบก็ได้
พลังรักได้ไหมคะ
อุ้ย
พลังใบเยอะ <laughs> ใบยีกันทุกวัน
ก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ได้พลังได้พลังบวกอยู่แล้ว น้องเขาเป็นคนมี energy เยอะครับ เวลาทำงานด้วยก็ส่งพลังมาถึงเราเราก็มีพลังไปด้วยครับ
อืม
อืม
ไฮดี้ล่ะไฮ
ไฮดี้ล่ะ
ไฮดี้ล่ะ
ดี้ล่ะเออ
ก็เอ่อไฮดี้ก็รู้สึกว่า happy กับการทำงานมากๆค่ะในกองนี้แบบทุกคนคือน่ารัก nice ตลอดอะไรเงี้ยพี่กุลเองก็น่ารักกับทุกๆคนตอนเราทำงานอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบสบายใจที่ได้ทำงานตรงนี้มากๆแล้วก็ดีใจจริงๆที่แบบว่าเราได้มายืนอยู่จุดนี้อะค่ะเหมือนดีใจที่เขาเองก็แบบเลือกเราให้มาเป็นผู้หญิงในสไตล์ Devonte อะไรเงี้ยแล้วก็ happy กับการทำงานในทุกครั้งเลยอย่างเงี้ยค่ะ
การเล่นซีรีส์เรื่องนี้ไฮดี้ต้องเป็นฝึกเรื่องการแสดงไหมลูกหรือว่าเราใช้
รู้สึกอบอุ่นตลอด ใช่
inner ล้วนๆเลย
อ๋อหนูก็มีฝึกค่ะ มีไปเรียนเหมือนกันค่ะ ก็ได้เข้าไปเรียนกับพี่กุลแล้วก็มีพี่เกียร์ด้วย
ไปด้วยกันนะครับ
ใช่ ก็ไปเรียนกันอะไรเงี้ย
อืม
เราด้วยความที่มันเป็นซีรีส์เรื่องแรกของไฮดี้ด้วยค่ะ ก็ดีใจมากๆที่ทาง Devonte ส่งหนูไปเรียนนะคะ เพราะว่าจริงๆก็อยากเรียนมานานแล้วค่ะ
อืม
พอครั้งนี้มีโอกาสได้มาเรียนก็รู้สึกสนุกมากๆกับคลาสเรียนอะไรเงี้ย
อืม
ทุกทุกนาทีคือมีค่าสำหรับหนูมากๆเลย ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะคะว่าซีรีส์เรื่องแรกของหนูแล้วก็ของพวกเราอะไรเงี้ยจะเป็นยังไงสนุกขนาดไหนค่ะ
ครับ
จะทำให้ดีที่สุดแน่นอน
สนุกแน่ๆสนุกแน่ๆอยู่แล้วสนุกแน่
ใช่ จะขนาดไหนแบบจะปังปุริเย่ไปเลย
ค่ะแล้วทาง
<laughs> เพราะตั้งใจเรียนมาก
ค่ะแล้วทางคุณได้มีการ train น้องในเรื่องการแสดงอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ๆอืมไม่ผมผมไม่ได้
ก็มี
train อะไรเป็นพิเศษหรอกตัวผมเองยังเหนื่อยอยู่เลยครับทุกวันนี้
<laughs> ก็มีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเลยค่ะเพราะว่าเวลาเรา
อ่าอะไรที่เราเคยผ่านมาเราก็จะบอ่กได้บ้าง
ใช ใช่บางทีเราก็เหมือนมีอะไรที่ก็จะขอคำแนะนำกับทุกคนอยู่แล้วรอบข้างอะไรเงี้ยค่ะเพราะเขาเองก็แบบพี่พี่พี่กุลก็มีประสบการณ์มาก่อนอะไรเงี้ยใช่ก็มีถามบ้างค่ะ
ครับ
ลำดับถัดไปเดี๋ยวจะขอเชิญพี่โขมนะคะ เป็นผู้กำกับซีรีส์เข้า
อ๋อได
อ๋
มาให้รายละเอียดเพิ่ม
้ค่ะได
อ้
เติมด้วยนะคะ
มีมีอะไรถามพี่คมได้เลยค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
<laughs> เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
จ้ะดีครับ
นี่แหละครับผู้ที่จะให้คำตอบเราได้
ใช่ค่ะ
อ่ะพี่หงพูดถึงผลงานซีรีส์ของน้องทั้งสองคนหน่อยค่ะพอจะบอกได้ไหมคะว่าเป็นแนวไหนอะไรยังไง
ขอโทษ
คือจริงๆมันยังเป็นความลับนะครับ แต่ว่า อ่าบอกงี้แล้วกันว่าว่า มันเป็นมันเต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์อ่า
อืม
มันเต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์มีทั้งสิ่งที่ ที่พวกคุณคิดกันอยู่อ่ะมันก็มีมันได้มันได้เห็นแน่ๆมันไอสิ่งที่หวานแล้วมันจะเพิ่มดีกรีขึ้นไปอีกเยอะด้วย แล้วก็ ทุกๆตอนนะฮะมันมันถูกดีไซน์กันไว้ว่าทุกๆตอน มันจะมันจะเต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์ใช้คำนี้ดีกว่า มันจะมี big surprise สำหรับทุกตอน ในหนึ่งตอนจะมีสอง big surprise เอางี้เลยอ่าครับ
ความหวานที่ว่านี่คือจะหวานกว่าที่ภูเก็ตที่สองคนไปถ่ายมาอีกใช่ไหมคะเนี่ย
หวานกว่าทะเลภูเก็ตไหมครับ
หวานกว่าไหมหวานกว่าหวานกว่า
หวานกว่าหวานกว่า
หวานกว่า หวานกว่าเขาเรียกว่า มันต้องเลยคำว่าจิกหมอนไปแล้วนะ
เออแล้วหนึ่ง
เออมี
เอามีดมาแทงหมอนเลยครับนี่
ใช่ใช่
และ character ทั้งสองคนจะต่างกันกับตัวจริงไหมคะในเรื่อง
อืม
คือจริงๆจริงๆแล้วเราก็อาศัยเคมีของน้องๆครับ เราเชื่อว่าคือทั้งกุนทั้งไฮดี้อ่ะเขามีเสน่ห์ บางอย่างซึ่ง ซึ่ง เราอยากคือเนื่องจากไอซีรีส์ Devonte เนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่ถูกสร้างขึ้นมาจาก จาก character ของของของตัวตัวตัวพรีเซนเตอร์ตัวนักแสดงทั้งคู่
นักแสดงเอง
เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยสร้าง character ขึ้นมาจากคนคู่นี้เป็น base หลัก แต่แต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้องมีการใส่อะไรลงไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันอันนี้ผมเพิ่งรู้นะครับเนี่ย
ครับครับ
สามเศร้าไหมคะเพราะว่าเห็นมาริมาเข้ามาด้วยมาเล่นด้วย
อันนี้ แหมเดี๋ยวจะ spoil
เดี๋ยวจะ spoil ใช่
<laughs>
เอาพูดไปเลยว่าสี่เศร้า
มีอีกหนึ่งเศร้าที่ซ่อนไว้
เออมีเซอร์ไพรส์บอกแล้วว่ามีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์เรื่อย
ว้าว
ว่าเซอร์ไพรส์แล้วจะเป็นบอลนวัดจะมาเล่นด้วยไหมคะ
ว้าว
ๆอ้าวเราพูดเยอะกว่านี้ไม่ได้แล้ว
เออ
อ่ะถ้างั้นได้ร่วมงานกับทั้งสองท่านเป็นยังไง
ดีครับดีจริงๆแล้วคือต้องขอบคุณนะฮะขอบคุณทางพี่เอ็น Devonte นะครับแล้วก็ขอบคุณน้องๆทั้งคู่นะครับผมว่าคือครั้งแรกที่เจอก็รู้สึกว่า
ขอบคุณ
เฮ้ยมันมันมันน่าทำอ่ะมันมีเสน่ห์อะเขาเนี่ยว่าคนมันเขามีเสน่ห์เขามีเสน่ห์มากๆทั้งคู่มีเสน่ห์มากๆแล้วก็ อ่านั่งคุยกันเนี่ยพี่รู้เลยว่า เฮ้ยเราจะสร้างอะไรดีๆให้กับให้กับวงการซีรีส์ได้แน่ๆครับ ครับ
แฟนคลับของทั้งคู่ห้ามพลาดเลย
จริงๆ จริงๆเขาเรียกว่าต้อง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 ล็อกหน้าจอไว้เลยเตรียมมือกดปั่นทวิตไว้นะฮะแล้วก็ ต่อให้แฟนคลับมากกว่าแฟนคลับน้องๆจะได้แฟนคลับเพิ่มขึ้นมาแน่นอน
เพิ่มขึ้นมาอีก
แน่นอนแน่นอนแน่นอนครับ
ดีใจเลย
จ้ะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
โอเค
<laughs>